สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกัน อีกแล้วเนาะจ้ะกับปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้มื้อนี้แล้ว พามาอัปเดตเบิ่งผักกันเนาะจ้ะที่ปลูกไว้ต่างๆว่ามี อิหยังแหน่มันใหญ่ไปจั่งซี้จ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบแดงเนาะจ้ะมันขึ้นเอง นี่เป็นต้นหมากถั่ว เป็นดอกแล้ว ฟักทองบัตเตอร์นัท ต้นหอมนะจ๊ะ นี่ก็สิเป็น มะละกอ อันนี้เป็น มอนนะจ๊ะ มันเบอร์รี่ แต่ว่า ซ้ำไปซ้ำมามันคือแบบ มันเหี่ยว มันแห้งลงนะจ๊ะ ผู้รู้ก็ บอกแนะนำแหน่เด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น ราสเบอร์รี่ได้มาใหม่ กับ มะเดื่อฝรั่ง ได้มาอย่างละต้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็น คะน้าเคล นี่นะจ๊ะ ขอถามสำหรับผู้รู้เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ ตอบให้แหน่เด้อจ้ะ อั่น เราต้อง ลิ ใบมันออกบ่จ้ะ เพราะว่ามัน เป็นคือต้นแบบแคระแกร็นเนาะจ้ะ ก็อยากให้มัน ต้นใหญ่กว่านี้อยู่แล้วมันยังบ่ไปหน้ามาหลังเนาะจ้ะ จ้ะ เราต้อง เด็ดใบมันออกเรื่อยเรื่อยบ่หรือว่าจั่งใดน่ะจ้ะ นั่นก็เป็น สวิตชาร์ด สวิตชาร์ดนี่ใหญ่เร็วอยู่เนาะจ้ะ เก็บไปแล้วรอบนึง แล้วก็ ก็ว่าสิมาเก็บอีกอยู่แต่ยังบ่ทันมีเวลามาเนาะจ้ะ ยามเช้ามาก็มีแต่มาหด รดน้ำแล้วก็ไปจั่งซี้จ้ะ เพื่อนๆทุกคนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าผู้ใดเข้ามาก็มาเม้นเว้าจาทักทายกันได้เด้อจ้ะเด้อได้ยินเสียงรบกวนเสียงรถอิหยังก็ขออภัยแหน่เด้อจ้ะ บ้านติดถนนมีเสียงรถเสียงหยังดัง จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม แวะมาทักทายให้กำลังใจกันเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า